จังหวัดคยารัฐพิหารประเทศอินเดีย คือเป้าหมายสำคัญของนักแสวงบุญที่จะเดินทางไปยังสังเวชนียสถานสี่แห่งในประเทศอินเดียและเนปาล ปัจจุบันจังหวัดคยามีประชากรราวสี่ล้านสามแสนคน บ้านเรือนส่วนใหญ่อยู่ในเขตชนบท ประกอบการเกษตรกรรมและค้าขาย การมาเยือนดินแดนแห่งนี้ทำให้เราได้ศึกษาภาพชีวิตชนบทแบบดั้งเดิมได้ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เพราะประชาชนยังดำรงชีวิตยึดวิถีดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาเป็นพันๆปี วิถีชีวิตของชาวเมืองคยายังยึดจารีตประเพณีเคร่งครัด แรงงานคนคือกำลังสำคัญในทุกอาชีพ เกษตรกรใช้แรงงานคนและสัตว์ ช่วยกันพลิกพื้นแผ่นดินให้เป็นอาหาร วัว ควาย ช้าง ม้า คือเพื่อนแท้ของมนุษย์ที่ต้องช่วยกันทำงาน วิชาเชิงช่างไม่เคยสูญหายไปไหน และมีความจำเป็นต่อวิถีชีวิต ภาพทั้งหมดนี้คือสีสันของเมืองคยา เมืองชนบทที่พระมหาบุรุษทรงเลือกเป็นสถานที่บำเพ็ญเพียรเพื่อการหลุดพ้นจากทุกข์
ที่พุทธคยาที่พระพุทธเจ้าทรงเลือกเป็นที่ตรัสรู้นั้น เพราะมีพลัง ของ พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆทรงตรัสรู้ที่นั่น อย่างในภัตตกัปของพระองค์ในสามองค์ คือพระ กุสันโธ พุทธโกนาคมนะพุทธ นะ กัสสปะพุทธะ ได้ ตรัสรู้ณสถานที่แห่งนั้นเป็นที่อภิเษก ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย <coughs> นี่ส่วนที่ ลึกๆส่วนที่สองก็คือ เมืองเมืองนี้ ที่ตรงนี้ ก่อนที่จะมาตรัสรู้เนี่ย มี เจ้าลัทธิ เจ้าแห่งความคิด อยู่ในแคว้นนี้ นักสอนศาสนาก็คือผู้นำ นะแต่ก่อนผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยไม่ใช่ว่า เป็นผู้มีทรัพย์มาก หรือเป็นผู้มีอำนาจ ทางโลกมากๆไม่ใช่ ผู้มีอำนาจสูงสุดในครั้งนั้นก็คือบุคคลผู้ สามารถชี้นำให้ผู้อื่นปฏิบัติตามและพ้นทุกข์ได้
ปัจจุบันพุทธคยามีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดมหาโพธิ์ห่างจากริมแม่น้ำเนรัญชรา สามร้อยห้าสิบ เมตร อดีตตำบลที่ตั้งพุทธคยา ชื่อว่าอุรุเวลาเสนานิคม ปัจจุบันเพี้ยนมาเป็นอุเรว ในปัจจุบันพื้นที่โพธิมณฑลพุทธคยา อยู่ในความดูแลของคณะกรรมการร่วมพุทธฮินดู และพุทธคยา ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลก ประเภทมรดกทางวัฒนธรรม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
พระองค์ทรงเลือกที่อื่นเป็นที่ตรัสรู้นั้น พื้นพลังของการรองรับการตรัสรู้ไม่ได้ ไม่ได้ เพราะการตรัสรู้ของพระองค์เนี่ย เป็นการนำคำสอนที่สะสมมา เพื่อจะนำไปสอนบุคคลที่ประสงค์ จะปฏิบัติตาม จึงเป็นความยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ แผ่นดินที่ตรงนั้นแข็งแรง เพียงพอแก่การรับการตรัสรู้ ยิ่งกว่าในที่ประสูติ เพราะอะไร เพราะที่พุทธคยานั้นในอคัญญสูตร กล่าวถึงการกำเนิดแผ่นดินครั้งแรกของโลก นะ การที่เม็ดดินเม็ดแรกเกิดขึ้นในโลก แล้วการสะสมด้วยระยะเวลาอันยาวนานที่สุด แผ่นดินจึงแข็งแรง โดยหลักของธรรมชาติ เพียงพอแก่การ รองรับการตรัสรู้ของพระองค์ นี่คือความสำคัญที่พุทธคยา
ในอัคคัญญสูตร พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงการกำเนิดของโลกเอาไว้ว่า สมัยหนึ่ง โลกหมุนเวียนไปสู่ความพินาศ สัตว์ทั้งหลายไปเกิดในชั้นอภัสรพรหมกันโดยมาก เมื่อโลกหมุนกลับ อันหมายถึงเกิดใหม่ภายหลังพินาศ สัตว์เหล่านั้นก็จุติมาสู่โลก เป็นผู้เกิดขึ้นจากใจ กินปิติเป็นอาหาร อันหมายถึงยังมีอำนาจฌานอยู่ มีแสงสว่างในตัว ไปได้ในอากาศ เช่นเดียวกับเมื่อเกิดขึ้นในชั้นอภัสรพรหม จากนั้นแล้วก็เกิดมีรสดิน หรือเรียกว่าง่วนดิน อันสมบูรณ์ด้วยสี กลิ่น รส สัตว์ทั้งหลายเอานิ้วจิ้มง่วนดิน ลิ้มรสดูก็ชอบใจ หมายถึงการเกิดกิเลสในรสอาหาร ทำให้หมดแสงสว่างในตัว ซึ่งหมายถึงอำนาจแห่งความดี อำนาจแห่งฌาน เมื่อแสงสว่างหายไป ก็มีพระจันทร์ พระอาทิตย์ มีดาวนักษัตร มีคืนวัน มีเดือน มีกึ่งเดือน มีฤดูและปี ช่วงเวลานั้นเกิดเป็นแผ่นดิน เกิดเป็นโลก และเชื่อว่าแผ่นดินแรกของโลกก็คือชมพูทวีป ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลามีกอหญ้าพื้นถิ่นขึ้นอยู่ทั่วไป เรียกกันว่าหญ้ากุสะ และเมื่อพระมหาบุรุษเสด็จจากทรงลอยถาดอธิษฐานแล้ว ได้เสด็จจากชายฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา เข้าไปยังดงไม้สาละ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำแห่งนี้ ประทับอยู่ที่นี่ตลอดกลางวัน เวลาเกือบเย็นจึงเสด็จไปยังต้นพระศรีมหาโพธิ์ ระหว่างทางเสด็จไปยังโคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระมหาบุรุษได้สวนทางกับชายผู้หนึ่ง ซึ่งอยู่ในวรรณพราหมณ์ ชื่อโสธิยะ พราหมณ์เดินกำหญ้ากุสะมาแปดกำ ได้ถวายหญ้านั้นแก่พระมหาบุรุษ พระมหาบุรุษทรงรับ และทรงนำไปปูเป็นอาสนะ สำหรับประทับนั่งที่โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งในช่วงพุทธกาลนั้น โคนต้นโพธิ์เป็นเพียงเนินดินและโคนไม้แข็ง การปูหญ้าลงเป็นอาสนะนั้น ช่วยให้พื้นนั่งไม่เปียกชื้น เหมาะแก่การนั่งภาวนาเป็นเวลานาน สำหรับพระภิกษุในพระพุทธศาสนา จะนิยมใช้แกนก้านหรือสันใบของหญ้ากุสะที่แก่จัด นำมาทำเป็นกำคา ที่ใช้สำหรับจุ่มลงในน้ำพระพุทธมนต์แล้วนำขึ้นประ ให้น้ำที่อยู่ติดกับกำคานั้นกระจายออกไปยังตัวบุคคล สถานที่หรือวัตถุต่างๆ เพื่อประสงค์ให้เกิดความเป็นสิริมงคล หรือที่เรียกว่าประพรมน้ำพระพุทธมนต์ ก้าวแรกเมื่อเดินเข้าไปในบริเวณโพธิมณฑล พลังแห่งความศรัทธาจากนักบวชและนักแสวงบุญ ก็พุ่งเข้ามาหาตัวเราทันที เหมือนจะดึงดูดให้เราเข้าไปน้อมสักการะ แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ที่พระมหาบุรุษได้ทรงประทับนั่งคูบัลลังก์ พลังทั้งหมดจดจ่ออยู่กับจิต เพื่อหยั่งลึกลงไปถึงญาณแห่งการตรัสรู้ พระมหาบุรุษทรงเผชิญกับสิ่งใดในวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหก สิ่งสำคัญที่สุดที่สำคัญเหนือโลกจึงได้เกิดขึ้นในคืนนั้น พระมหาบุรุษเสด็จขึ้นประทับบัลลังก์แก้ว ขัดสมาธิ ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก หันพระปฤษฎางค์หรือหันหลังไปทางลำต้นโพธิพฤกษ์ ก่อนที่จะทรงตั้งสัตยาธิสถานในพระทัยว่า ถ้ายังมิได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แม้เลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไป จะเหลือแต่หนัง เอ็นและกระดูกก็ตามที จะไม่เลิกละความเพียร โดยลุกไปจากที่นี่ ครั้งนั้นเทพยดาทั้งหลาย พากันชื่นชมโสมนัส มีการนำเครื่องสักการะต่างๆ และพากันมาสโมสรสันนิบาต ห้อมล้อมสาธุการพระมหาบุรุษ สุดที่จะประมาณ เต็มตลอดมงคลจักรวาลนี้
หลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็ ข้ามฝั่งเนแม่น้ำเนรัญชราจากอีกฝั่งหนึ่งและเข้าสู่ฝั่ง ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์เมื่อนางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาสแด่พระมหาบุรุษแล้วเนี่ยทำให้พระมหาบุรุษได้อะไร เมื่อพระองค์ได้บริโภคข้าวมธุปายาสนั้นแล้วมีสภาพกำลังทางร่างกายแล้วเนี่ย เห็นไหมพระองค์ก็ใช้จากการพิจารณาจากอาหารนั่นแหละเป็นปัจจัยเกื้อหนุน ให้สามารถระดมความเพียร ระดมความเพียรนะฝึกตนเองให้ตั้งมั่นในศีลสมาธิปัญญาในที่สุดจริงๆเนี่ยเจริญใช้ฐานของกำลังของศีลกำลังของสมาธิทุกระดับเนี่ยเป็นฐานเป็นที่ตั้งของปัญญา แล้วก็พัฒนาปัญญาทุกระดับทุกขั้นตอนเลย ทั้ง วิปัสสนาญาณทุกระดับ นะถ้าเรียกตาม หลักการก็บอกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ย ญาณที่เป็นไปกับสติที่ระลึกชาติหนหลังตนเองได้เห็นไหมอาศัยพลังจากอาหารที่นางสุชาดาถวายเนี่ยจึงมีพลังในการที่สามารถเข้าสมาบัติได้แล้วมีกำลังฤทธิ์กำลังญาณะหรือกำลังปัญญาสามารถย้อนอดีตตนเองได้ทุกอัตภาพที่เกิดเลยเห็นไหมกำลังของอาหารที่ได้มาเป็นปัจจัยเกื้อหนุนที่ทำให้ บำเพ็ญความเพียรได้อย่างระดับต้น นี่สี่ชั่วโมงนะใช้เวลาตรงนี้จากหกโมงถึงสี่ทุ่ม
สิ่งที่พระมหาศาสดาของเราพยายามตั้งมั่นเพื่อหาเหตุผลหาคำตอบว่าเราเกิดมาทำไม ทำไมเราจึงเป็นทุกข์ไม่หยุดหย่อน แม้นพบสุขสักครู่จะพบทุกข์ไม่มีอะไรแน่นอน ทรงค้นหาคำตอบว่าทำไมมนุษย์ต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเพื่อหาทางที่จะพ้นไป และในปฐมยามพระองค์ได้มิจฉาที่หนึ่ง คือพบความจริงเพิ่มขึ้นอีกว่า พระองค์เองเคยเกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน วนเวียนอยู่เช่นนี้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านชาติภพ นี่หรือคือชีวิต นี่หรือคือความทุกข์
ประการที่สอง นะฮะพอมัชฌิมยามตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสองอีกสี่ชั่วโมงพระองค์ทำอะไร พิจารณา จุตูปปาตญาณญาณที่เป็นไปพระญาณหรือปัญญาญาณที่เป็นไปกับ สติเนี่ยที่สามารถรู้จุติและปฏิสนธิรู้การเกิดการตายของสัตว์ทั้งหลายนี่ก็เรียกรู้กรรมและผลของกรรม รู้เลยสัตว์เนี่ยทำกรรมประเภทไหนทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตติเตียนพระริยเจ้าเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรก สัตว์ประเภทนี้ทำกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตไม่ติเตียนพระริยเจ้าเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เห็นการเกิดการตายของสัตว์ทุกจำพวก อันนี้เขาเรียกญาณยามยามสองยามที่สองเกิดขึ้นเนี่ยด้วยกำลังของได้อาหารนี่แหละเป็นปัจจัยเกื้อหนุน แก่การทำญาณระดับที่สองให้เกิดขึ้นได้พิจารณารู้กระแสชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในสากลจักรวาลทั้งหมดเลยเห็นจุติเห็นปฏิสนธิเห็นการเกิดการตายเห็นกรรมเห็นผลของกรรมเห็นคนที่ไปเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายเห็นความไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเนี่ยแล้วก็เห็นการหมุนเวียนไปของสังสารวัฏน่าเบื่อหน่ายแล้วไม่สามารถจะออกจากสังสารวัฏเป็นต้นได้
ญาณคือการรู้แจ้งอย่างที่สองนี้พระมหาบุรุษทรงเข้าใจถึงการเกิดขึ้นและการไปจุติยังภพภูมิอื่นของสรรพสัตว์ทั้งหมด เห็นการไปเกิดในสุคติและทุคติของทุกชีวิต ซึ่งล้วนเป็นทุกข์อย่างหาจุดจบไม่ได้
นี่พอยามที่สามยามสุดท้ายที่จะเป็นพุทธเจ้าเนี่ย พุทธเจ้าทำอะไรให้เกิดขึ้นอาสวัคยญาณ คือวิปัสสนาญาณที่สูงสุด วิปัสสนาญาณญาณปัญญาที่สามารถแทงตลอดสัจจะทั้งสี่แทงตลอดทุกข์ด้วยการกำหนดรู้เหตุให้เกิดทุกข์ด้วยการละด้วยการประหารนิโรธคือความดับทุกข์คือการทำให้แจ้งแล้วก็ข้อปฏิบัติมรรคก็คือปฏิปทาข้อดำเนินไปสู่ความพ้นทุกข์รู้หลักการปฏิบัติ แล้วก็ฝึกจิตของตนเองฝึกญาณปัญญาของตนเองให้เข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงเห็นความไม่เที่ยงเป็นยังไงเป็นทุกข์เป็นยังไงไม่มีสาระแก่นสารเป็นยังไงเห็นเป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเห็นกระแสชีวิต เป็นไปตามทุกอนูเห็นหมดจนสามารถละถ่ายถอน แทงตลอดสัจจะสี่ประหารกิเลส และก็กองทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงในปัจฉิมยามยามสุดท้ายพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย สี่ชั่วโมง
และอาสวัคยญาณที่พระองค์อย่างรู้เวลาใกล้รุ่งเช้านั้น ทรงตัดกิเลสอาสวะในจิตใจได้ทั้งหมด ทำให้พระองค์หลุดออกจากวงเวียนชีวิต ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เป็นการรู้แจ้งที่เรียกว่าวิชาที่สามที่ได้ในยามสุดท้ายในคืนนั้น เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แต่กระนั้นเส้นทางการตรัสรู้ของพระองค์ก็มิได้ราบเรียบปราศจากอุปสรรค ในระหว่างที่กำลังเจริญวิปัสสนาญาณนั้น พระมหาบุรุษต้องตั้งมั่นในจิตมากเพียงใดที่จะเอาชนะอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากพญามารที่มาผจญมิให้หนทางนี้ประสบความสำเร็จ พระองค์ต้องต่อสู้อย่างที่สุดเพื่อไปให้ถึงปลายทางแห่งชัยชนะ
ที่ตรงนั้นนอกจาก มีเจ้าลัทธิต่างๆมีอยู่มาก ยังมี ผู้ที่มาคอย ให้กำลังชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือ examiner ผู้ตรวจสอบ แล้วเรียกว่ามาละ คือมาร มารระดับใหญ่ที่สุดเป็นพญามารชื่อว่าวัสวดีมาร มีบริวารมารมีเสนามารครบถ้วน นะ เมื่อพระพุทธองค์จะ ได้ทรงประกาศ ถึงความเป็นผู้ตรัสรู้ ได้โดยพระองค์เอง จะต้องมีสิ่งที่ เป็นเสมือนหนึ่ง อุปสรรค หรือเป็นข้อสอบ หรือเป็นที่ให้ประจักษ์แก่บารมี นะที่ตรงนั้นพระองค์จึงเสด็จไป
พญามารเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นปรนิมะมิตตสวตี หรือสวรรค์ชั้นที่หก สวรรค์ชั้นที่หกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายเทพกับฝ่ายมารและพญามารคือเทวกษัตริย์ผู้ปกครองฝ่ายมารนามว่าท้าวปรนิมะมิตตสวัตตีมาราธิราช ก่อนที่จะมาเสวยชาติเกิดเป็นพญามารครั้งหนึ่งได้เกิดเป็นมนุษย์และได้มีชีวิตอยู่ในสมัยพุทธกาลของพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะ พญามารผู้นี้ได้เกิดเป็นมนุษย์มีนามว่าโพธิอมาตย์เป็นอัครเสนาบดีของพระเจ้ากิงกิสะมหาราชผู้ที่มีพระทัยเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างมาก วันหนึ่งทรงทราบว่าพระพุทธเจ้าได้เข้าฌานนิโรธสมาบัติซึ่งผู้ที่ได้ถวายทานเป็นคนแรกหลังจากพระพุทธเจ้าออกจากฌาน จะเป็นบุญมหาศาลยิ่งนัก ถึงขั้นขออะไรก็สำเร็จได้ทุกประการ พระเจ้ากิงกิสะจึงประกาศห้ามผู้ใดไปถวายทานก่อนพระองค์เป็นอันขาด ใครฝ่าฝืนจะประหารชีวิตในทันที โพธิอำมาตย์แม้จะทราบคำสั่งของพระราชาแต่ด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้าที่จะถวายทานก็ไม่กลัวตายรุ่งขึ้นได้ชวนภรรยาพร้อมด้วยเครื่องทายทานรวมสองชุดตรงไปยังบริเวณต้นไทรใหญ่ที่พระพุทธเจ้าทรงเข้าฌานอยู่ ทหารรักษาการเห็นจึงตรงเข้าขัดขวาง แต่โพธิอำมาตย์ได้ตั้งใจไว้แล้วว่าจะถวายทานให้ได้ จึงถูกทหารจับตัวไป เมื่อพระเจ้ากิงกิสะได้ทราบข่าวว่าเสนาบดีของตนได้ละเมิดคำสั่งเสียเองจึงพิโรธเป็นอย่างมากสั่งให้ประหารชีวิต ฝ่ายพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณว่าโพธิอมาตย์ได้มีศรัทธาแรงกล้าจะถวายทานแม้จะถูกประหารก็ไม่กลัวจึงทรงพระกรุณาแก่เสนาบดีเนรมิตพุทธนิมิตให้สถิตแทนพระองค์แล้วไปปรากฏตัวให้โพธิอมาตย์ โดยให้เห็นเฉพาะโพธิอมาตย์เท่านั้นแล้วตรัสว่า ดูก่อนโพธิอมาตย์ท่านทำถูกแล้วจงมีศรัทธามั่นเถิดอย่าอาลัยในชีวิต ทายทานของท่านอยู่ที่ไหนจงถวายเราเถิด เมื่อได้ฟังคำตรัสของพระพุทธเจ้าแล้วก็เกิดความเลื่อมใสอย่างสุดใจรีบนำเครื่องทายทานของตนและภรรยามาถวาย และได้ตั้งความปรารถนาแทบพระบาทเอาไว้ว่า ด้วยอำนาจแห่งผลทานครั้งนี้ขอจงเป็นปัจจัยให้ข้าพระองค์ได้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกับพระองค์ในอนาคตกาลโน้นเถิด กัสสปะพระพุทธเจ้าได้ยกพระหัตถ์ลูบศีรษะของโพธิอมาตย์และได้กล่าวพยากรณ์ว่า ท่านปรารถนาสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จเถิด ท่านจะได้อุบัติเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเบื้องหน้าโน้น หลังจากนั้นเสนาบดีก็ถูกประหารชีวิตแล้วไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตและจุติจากชั้นดุสิตลงมาเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏช้านาน จนได้เกิดเป็นพญามารแต่เนื่องจากมีจิตริษยาในพระพุทธโคดมคือพระพุทธเจ้าของเราที่มาตรัสรู้ก่อน จึงได้ตามเฝ้าขัดขวางต่างๆแต่ไม่ได้ล่วงเกินบาปหนักแต่ประการใด ในที่สุดมหาบุรุษก็ทรงบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลารุ่งอรุโณทัย ทรงเบิกบานพระหฤทัยอย่างสูงสุด ในการตรัสรู้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในอดีต ถึงกับอุทานถึงตัวตัณหาไว้ว่า คือตัวการที่ก่อให้เกิดทุกข์แก่พระองค์นับชาติไม่ถ้วนว่าดังนี้ นับแต่ตถาคตท่องเที่ยวสืบเสาะหาตัวในช่างผู้กระทำเรือนคือตัณหา ตลอดชาติสงสารจะนับประมาณมิได้ก็มิได้ผ่านพบ ดูกระตัณหาช่างนายเรือน บัดนี้ตถาคตพบท่านแล้ว แต่นี้สืบไปท่านจะทำเรือนให้ตถาคตอีกไม่ได้แล้ว กลอนเรือนเราก็รื้อออกเสียแล้ว ช่อฟ้าเราก็รื้อทำลายเสียแล้ว จิตของเราเข้าถึงพระนิพพานอันเป็นธรรมที่ปราศจากสังขารเสียแล้ว ได้ถึงความดับสูญสิ้นไปแห่งตัณหาอันหาส่วนเหลือมิได้โดยแท้ ในขณะนั้นอัศจรรย์ก็บังเกิดพื้นมหาปฐพีอันกว้างใหญ่ก็หวั่นไหวพฤกษชาติทั้งหลายก็ผลิดอกออกช่องาม เทพยดาแซ่ซ้องสาธุการโปรยบุปผาสการะ เปล่งวาจาว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้วในโลก ความสำเร็จทั้งปวงมิได้มาโดยง่าย แม้พระศาสดาเองก็ต้องเผชิญกับสิ่งเลวร้ายอย่างสาหัสที่สุด แม้มหากรุณาธิคุณในความสำเร็จครั้งนั้นพระองค์มิได้เก็บไว้โดยพระองค์เอง ทรงนำสิ่งที่มีค่ายิ่งมามอบให้มวลมนุษยชาติ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทำให้พวกเราไม่ลังเลที่จะน้อมนมัสการลงตรงหน้าบัลลังก์วชรอาสน์ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อบูชาพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ พระพุทธทาสภิกขุ เมื่อครั้งเดินทางไปจาริกสังเวชนียสถานประเทศอินเดีย ได้ปรารภไว้ในบันทึก เมื่อได้น้อมเข้าไปสักการะพระแท่นวชรอาสน์ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ความว่า แม้แต่จะบูชากันด้วยเลือดเนื้อชีวิตจิตใจทั้งหมดทั้งสิ้นจริงๆมันก็ยังน้อยเกินไปไม่สมกันอยู่นั่นเอง ในที่สุดก็เป็นอันตกลงใจว่า เราจะบูชาด้วยการบูชาที่สูงสุดที่เราจะพึงทำได้ และถ้าเราได้ทำจริงๆก็อาจคุ้มกันกับหนี้ที่ผูกพันเราอยู่ และการบูชานั้นก็คือ ข้อกอ บูชาบริสุทธิคุณหรือความสะอาดของพระองค์ด้วยการทำตัวให้สะอาดขึ้นกว่าเดิมจริงๆข้อขอ บูชาปัญญาคุณหรือความฉลาดของพระองค์ด้วยการเอาจริงเอาจังเรื่องอริยสัจให้มากขึ้นกว่าที่แล้วมา ข้อคอบูชาสันติคุณหรือความสงบของพระองค์ด้วยการสนใจในโลกุตตรสุขทั้งสี่ให้เป็นกันจริงๆไม่มีอะไรเหลืออยู่อีกเลย ข้องอ บูชามหากรุณาคุณด้วยการเสียสละทุกอย่างทุกทางในการเผยแผ่คำสั่งสอนของพระองค์ให้ยิ่งไปกว่าหรือสูงกว่าที่ทำไปแล้วแต่หนหลังคือให้เป็นความเสียสละเต็มความรู้สึกของลูกที่กลับใจใหม่ เกี่ยวกับความคิดเห็นเรายอมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสิ่งต่างๆที่ได้เห็นว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ตรัสรู้จริงโดยไม่มีที่สงสัย สิ่งก่อสร้างที่เหลือปรากฏอยู่เป็นของสมัยเมื่อเกิดมีลัทธิมหายานอย่างอินเดียแล้ว แม้แต่ตัววิหารเองก็เป็นแบบมหายาน inspiration คือประเภทสีคระซึ่งเลียนแบบฮินดูมาไม่ใช่สถูปทรงบาทคว่ำของพระเจ้าอโศกไม่ เจดีย์น้อยใหญ่ที่ประดับประดาอยู่ทั่วโพธิมณฑลจำนวนมากมาย แม้นเราเหล่าผู้แสวงบุญอาจไม่รู้ว่าใครคือผู้สร้างและสร้างขึ้นเมื่อใดบ้าง แต่สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เราเห็นว่าตลอดเวลาอันยาวนานหลังจากพระพุทธองค์ตรัสรู้ความจริงอันเป็นแนวทางของพระพุทธศาสนาแล้ว สาวกของพระศาสดาได้เดินทางมาเยือนสถานที่แห่งนี้ไม่ขาดสายตลอดกว่า สองพันห้าร้อย ปีร่วงมา ร่องรอยของการบูชาองค์พระศาสดาได้มีมาอย่างต่อเนื่องมิได้หยุด ผ่านเครื่องสักการะอันเป็นสิ่งก่อสร้างถาวรวัตถุมากมายที่เราได้ประจักษ์ตรงหน้าอยู่เวลานี้